สวัสดีครับ Into the Blackbox ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวการเกิดเหตุระเบิดกลางอากาศของสายการบิน Metrojet หลังจากการขึ้นบินจากสนามบินในประเทศอียิปต์เมื่อปี สองพันสิบห้า ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตทั้งลำ เรื่องราวการสืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สายการบิน Metrojet เป็นสายการบินต้นทุนต่ำของประเทศรัสเซีย ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ให้บริการเส้นทางบินในทวีปยุโรปและเอเชีย รวมถึงบางประเทศในทวีปแอฟริกา ซึ่งรวมถึงจุดหมายปลายทางยอดนิยมอย่างเมืองชาร์มเอลชีค ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศอียิปต์ด้วยเช่นกัน ด้วยสภาพอากาศที่อบอุ่นตลอดปี และชายหาดที่สวยงาม ทำให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ชาวรัสเซียนิยมเดินทางมาพักตากอากาศเป็นจำนวนมาก ซึ่งสายการบิน Metrojet ก็ได้มีการให้บริการจากหลายเมืองในรัสเซีย มุ่งหน้ามายังเมืองแห่งนี้เป็นจำนวนหลายเที่ยวบินด้วยกัน แต่ย้อนกลับไปในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบห้า สายการบิน Metrojet เที่ยวบินที่ เก้าสองหกแปด ซึ่งมีกำหนดการรับส่งผู้โดยสารจากชาร์มเอลชีค มุ่งหน้าสู่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเครื่องบินของพวกเขาเกิดระเบิดขึ้นหลังจากการออกเดินทางจากสนามบินไปได้เพียงไม่นาน ในเที่ยวบินนี้พวกเขาใช้เครื่อง Airbus เอ สามสองหนึ่ง ทำการบินในวันนี้ และมีวาเลรี่ นีมอฟ ทำหน้าที่เป็นกัปตันในเที่ยวบิน เขามีประสบการณ์การบิน หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง และเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง เอ สามสองหนึ่ง อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ชั่วโมง ขณะที่ผู้ช่วยของเขา อดีตนักบินกองทัพอากาศรัสเซีย เชอร์เกย์ ทูคาเชฟ มีประสบการณ์การบินอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ชั่วโมง และเป็นชั่วโมงบินของเครื่อง เอ สามสองหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมง ในเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบ นาที เที่ยวบิน เก้าสองหกแปด ก็ได้ออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง หลังจากการบินขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดี เครื่องบินสามารถบินขึ้นได้อย่างปลอดภัย ยี่สิบ นาทีหลังจากการบินขึ้น ในขณะที่เครื่องบินกำลังไต่ระดับไปที่เพดานบิน สามหมื่น ฟุต เครื่องบินก็ใกล้จะพ้นน่านฟ้าของอียิปต์ และจะเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศไซปรัส หอบังคับการบินได้แจ้งนักบินว่าให้เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของศูนย์ควบคุมไซปรัส จะเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมการจราจรต่อไป นักบินตอบรับคำสั่งของเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจร เหตุการณ์ในตอนนี้ดูไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในอีกไม่กี่นาทีถัดมา เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรก็พบความผิดปกติ เครื่องบินมีการลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง แทนที่จะเป็นการไต่ระดับขึ้นไป เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามนักบินว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจากนักบิน หลังจากนั้นเครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์ เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาอาจจะสูญเสียเที่ยวบิน เก้าสองหกแปด ไปแล้ว พวกเขาจึงได้ทำการแจ้งหน่วยกู้ภัยและกองทัพอากาศอียิปต์เข้าทำการค้นหาบริเวณที่เครื่องบินหายไปจากจอเรดาร์ ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับเที่ยวบิน เก้าสองหกแปด ตกลงบริเวณคาบสมุทรไซนาย ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างทวีปเอเชียและแอฟริกา ซึ่งจากการตรวจสอบพวกเขาไม่พบผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คนเสียชีวิตทั้งหมด โดยที่ผู้โดยสารทั้งหมดเป็นชาวรัสเซียที่กำลังเดินทางกลับจากการพักผ่อนตากอากาศที่ชามเอลชีค ข่าวการสูญเสียเที่ยวบิน เก้าสองหกแปด เริ่มแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่สนามบินในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อลองฟังข่าวเป็นจำนวนมาก เที่ยวบินทุกเที่ยวที่กำลังจะออกจากชามเอลชีคมาอย่างรัสเซีย ถูกระงับเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย พวกเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุหรือการก่อการร้ายกันแน่ เจ้าหน้าที่สืบสวนจากอียิปต์และรัสเซียได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมสืบสวนเริ่มตรวจสอบชิ้นส่วนในที่เกิดเหตุและทำแผนที่เศษซากของเครื่องบินที่กระจายอยู่ที่พื้น ซึ่งพวกเขาพบว่าเศษซากของเครื่องบินกระจายอยู่เป็นบริเวณกว้าง เป็นทางยาวประมาณ สิบสาม กิโลเมตร และพบส่วนห่างของเครื่องบินตกอยู่ห่างจากจุดที่ลำตัวเครื่องบินตกอยู่ถึง ห้า กิโลเมตร นี่คือเบาะแสแรกที่ทีมสืบสวนได้พบ พวกเขาคาดว่าเครื่องบินน่าจะเกิดระเบิดกลางอากาศที่ความสูงมากกว่า สองหมื่น ฟุต จึงทำให้เศษซากกระจายได้เป็นบริเวณกว้างขนาดนี้ ซึ่งถ้าหากเครื่องบินตกกระแทกพื้นตามปกติแล้ว เศษซากของเครื่องบินจะกระจายอยู่เป็นวงแคบมากกว่า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรทำให้เครื่องบินถึงระเบิดกลางอากาศได้ ขณะที่กล่องดำและกล่องบันทึกเสียงของห้องนักบินถูกเก็บกู้ขึ้นมาได้ พวกมันจึงถูกส่งเข้าห้องแลบเพื่อทำการถอดรหัสโดยทันที ในขณะเดียวกันนั้นก็เกิดข่าวลือขึ้นมาว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นฝีมือของผู้ก่อการร้าย เนื่องจากบริเวณคาบสมุทรไซนายที่เครื่องบินตกนั้น ยังคงมีข้อพิพาทระหว่างกลุ่มก่อการร้ายและกองทัพอียิปต์อยู่บ่อยครั้ง และก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความรุนแรงขึ้น และในที่สุดกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส ก็ได้ออกแถลงการณ์ว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นฝีมือของพวกเขาเอง พวกเขาให้เหตุผลว่าต้องการแก้แค้นรัสเซียจากการบุกโจมตีซีเรีย ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส ทีมสืบสวนยังไม่ปักใจเชื่อว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้าย แต่ถ้าหากเป็นเรื่องจริง พวกเขาจะใช้วิธีการแบบใดในการโจมตีเครื่องบินที่บินอยู่สูงกว่า สามหมื่น ฟุตได้ ทีมสืบสวนจึงรอตรวจสอบข้อมูลและก็ได้พบกับอาวุธที่น่าสงสัยอย่างหนึ่ง มันคือเครื่องยิงจรวดแบบประทับบ่าที่นิยมใช้ในกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งอาวุธชนิดนี้เคยยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศอียิปต์ตกมาก่อน พวกเขาสงสัยว่าอาวุธชนิดนี้สามารถยิงจรวดขึ้นไปสูงถึง สามหมื่น ฟุตได้หรือไม่ ทีมสืบสวนจึงลองตรวจสอบสเปคของเครื่องยิงจรวดรุ่นนี้และก็พบว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เครื่องยิงจรวดรุ่นนี้จะยิงขึ้นไปได้สูงถึง สามหมื่น ฟุต ข้อสันนิษฐานที่ว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากฝีมือของกลุ่มผู้ก่อการร้ายจึงถูกปัดตกไป ทีมสืบสวนจึงได้ทำการตรวจสอบเศษซากในที่เกิดเหตุและก็พบข้อสงสัยอย่างหนึ่ง พวกเขาพบว่าเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงและหลุดออกจากปีกเครื่องบิน ทำให้พวกเขาสงสัยว่าเครื่องบินเกิดระเบิดขึ้นที่บริเวณถังน้ำมันหรือไม่ เหมือนในกรณีของ ที ดับเบิลยู เอ เที่ยวบินที่ แปดศูนย์ศูนย์ ที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่ถังน้ำมันและเกิดระเบิดกลางอากาศขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทีมสืบสวนจึงทำการเก็บกู้ซากทั้งหมดและนำไปไว้ในโรงเก็บเครื่องบินเพื่อตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง แต่จากการตรวจสอบพวกเขาก็ไม่พบความผิดปกติอะไรที่บริเวณถังน้ำมัน มันยังอยู่ในสภาพปกติไม่มีร่องรอยของการระเบิดจากภายใน ทำให้ทีมสืบสวนจึงตัดข้อสันนิษฐานที่ว่านี้ออกไป แต่หลังจากนั้นไม่นานทีมสืบสวนก็ได้เบาะแสใหม่ แฟนสาวของนักบินผู้ช่วยได้มีการให้ข้อมูลว่า เขาได้คุยกับเชอร์เกทูคาเชฟแฟนหนุ่มของเขาก่อนที่จะออกเดินทางจากชามเอลชีค เธอได้เล่าว่าทูคาเชฟบอกว่าตอนนี้เครื่องบินมีปัญหานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แจ้งว่ามีความผิดปกติอะไรและเป็นเรื่องร้ายแรงแค่ไหน จากข้อมูลนี้ทำให้ทีมสืบสวนต้องสอบถามกับทีมช่างประจำสนามบินที่ตรวจสอบเครื่องบินเป็นคนสุดท้ายเพื่อตรวจสอบว่า เครื่องบินมีปัญหาอะไรก่อนออกเดินทางหรือไม่ แต่วิศวกรที่ตรวจสอบเครื่องบินก็ยืนยันว่าเครื่องบินไม่ได้มีปัญหาอะไร มันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แต่เขาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มีการบันทึกในรายงานของเครื่องบินเอาไว้ว่า ในปี สองพันหนึ่ง เครื่องบินลำนี้เคยประสบอุบัติเหตุส่วนท้ายลำตัวของเครื่องบินกระแทกกับรันเวย์ในขณะทำการลงจอดที่ไคโร และได้ทำการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในกรณีที่ส่วนท้ายของเครื่องบินกระแทกกับรันเวย์มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งในตอนที่เครื่องบินทำการบินขึ้นหรือล่อนลงจอด แต่ความเสียหายอาจจะรุนแรงไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความรุนแรงในตอนที่กระแทกกับพื้น ถ้ามีความรุนแรงมากและมีการซ่อมบำรุงที่ไม่ได้มาตรฐานตามที่ผู้ผลิตเครื่องบินได้แจ้งเอาไว้ ก็อาจจะทำให้ส่วนหางของเครื่องบินเกิดแตกออกในระหว่างทำการบินได้ ดังเช่นในกรณีของ China Airlines เที่ยวบินที่ หกหนึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เกิดจากการซ่อมแซมส่วนหางที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ส่วนหางได้แตกออกในระหว่างทำการบินจนมีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า คนในปี สองพันสอง เมื่อได้รับข้อมูลดังกล่าวทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบบริเวณส่วนหางของเครื่องบินอย่างละเอียดอีกครั้ง โดยเน้นเฉพาะส่วนที่ได้รับการซ่อมบำรุงเป็นพิเศษ ถ้ามีการซ่อมแซมที่ไม่ได้มาตรฐาน หลักฐานในที่เกิดเหตุจะแสดงให้เห็นถึงความร้าวของวัสดุ ซึ่งจะทำให้เกิดรอยร้าวและรอยแตก ทำให้ส่วนหางหลุดกระเด็นออกมาได้ แต่จากการตรวจสอบพวกเขาก็พบว่า ในส่วนที่ซ่อมบำรุงยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดี และไม่พบร่องรอยที่จะนำไปสู่อุบัติเหตุในครั้งนี้แต่อย่างใด ในตอนนี้ทีมสืบสวนต้องหวังพึ่งข้อมูลจากกล่องดำและกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินที่ถูกถอดรหัสออกมาได้ จากการตรวจสอบข้อมูลจากกล่องดำทีมสืบสวนไม่พบความผิดปกติอะไรเกี่ยวกับระบบควบคุมการบิน ทุกอย่างดูเป็นปกติดีไม่มีการแจ้งเตือนถึงระบบควบคุมการบิน และเครื่องยนต์ก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรก่อนตกกระแทกพื้น ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนกลับไปฟังเทปบันทึกเสียงในห้องนักบินเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ซึ่งพวกเขาจะต้องฟังบทสนทนาว่านักบินทำการบินได้อย่างถูกต้องหรือไม่ พวกเขาข้ามขั้นตอนการบินที่สำคัญอะไรไปหรือเปล่า รวมถึงยังต้องฟังเสียงสภาพแวดล้อมในห้องนักบินอีกด้วยว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ เทปบันทึกการสนทนาแสดงให้เห็นถึงการทำงานของนักบินทั้งคู่ตั้งแต่เครื่องบินเริ่มทำการบินขึ้นจากสนามบินในชาร์มเอลชีค จนกระทั่งถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุ แต่ทีมสืบสวนก็ไม่พบความผิดปกติอะไรในระหว่างทำการบิน นักบินทั้งสองคนดูจะประสานงานกันได้ดีและปฏิบัติตามขั้นตอนการบินได้ถูกต้องทุกอย่าง แต่อยู่ดีๆเครื่องบันทึกเสียงก็ได้หยุดไป และเครื่องบินก็ร่วงลงสู่พื้นจนกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้น ทีมสืบสวนยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่เมื่อได้ย้อนฟังเทปบันทึกเสียงอย่างละเอียดอีกครั้งพวกเขาก็ได้พบกับเสียงปริศนาก่อนการหยุดบันทึกเสียง ทีมสืบสวนจึงทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดและก็พบว่า มันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงเริ่มต้นของการระเบิด เบาะแสนี้สำคัญมาก ดูเหมือนว่าจะมีการระเบิดที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องบิน พวกเขาจึงต้องทำการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเสียงมาจากทิศทางไหน ซึ่งมันจะช่วยให้การวิเคราะห์หาจุดที่ระเบิดทำได้แคบลง ทีมสืบสวนจึงต้องทำการแยกความถี่เสียงเทียบกันในช่วงเวลาเดียวกันจากไมโครโฟนแต่ละตัวเพื่อตรวจสอบว่าเสียงมาจากไมโครโฟนตัวไหนก่อน ซึ่งบนเครื่อง เอ สามสองหนึ่ง จะมีไมโครโฟนในห้องนักบินอยู่สามจุด คือไมโครโฟนที่นักบินผู้ช่วยและของกัปตัน ส่วนอีกหนึ่งจุดคือไมโครโฟนบนเพดานของห้องนักบินซึ่งจะติดตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างนักบินทั้งสองคน ซึ่งจากการตรวจสอบพวกเขาก็พบว่า เสียงมาจากไมโครโฟนของกัปตันก่อนแล้วตามด้วยไมโครโฟนตัวกลางและจึงมาที่นักบินผู้ช่วยเป็นคนสุดท้าย จึงทำให้สรุปได้ว่าเกิดการระเบิดขึ้นทางฝั่งซ้ายของเครื่องบิน และเมื่อทำการตรวจสอบจากแผนที่เศษซากของเครื่องบินซึ่งพบส่วนหางของเครื่องบินตกลงมาก่อนถึงจุดที่เครื่องบินตกอยู่ห้ากิโลเมตร ทำให้ทีมสืบสวนเชื่อว่าน่าจะเกิดการระเบิดขึ้นมาจากทางฝั่งซ้ายบริเวณด้านหลังของเครื่องบิน ในตอนนี้พวกเขารู้ถึงจุดที่เครื่องบินระเบิดแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเครื่องบินจึงระเบิดขึ้น การตรวจสอบเศษซากเครื่องบินในบริเวณนั้นน่าจะทำให้พวกเขาค้นหาคำตอบได้ ทีมสืบสวนจึงนำชิ้นส่วนของเครื่องบินด้านหลังมาประกอบขึ้นใหม่เพื่อตรวจสอบหาร่องรอยของการระเบิด ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับเบาะแสสำคัญ มันเป็นร่องรอยของการระเบิดจากภายในของเครื่องบิน ซึ่งบริเวณนั้นคือห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องด้านหลังเครื่องบิน ทีมสืบสวนจึงทำการตรวจสอบหาสารระเบิดที่ชิ้นส่วนของเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งผลการทดสอบก็พบสารระเบิดตกค้างที่เศษซากของเครื่องบิน ทำให้แน่ใจได้ว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นการก่อการร้ายอย่างชัดเจน แต่ทีมสืบสวนต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าระเบิดขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินได้อย่างไร พวกเขาทำการตรวจสอบผู้โดยสารทุกคนโดยเฉพาะผู้โดยสารที่นั่งอยู่บริเวณที่จุดระเบิด แต่ผู้โดยสารทุกคนบนเที่ยวบินนี้เป็นชาวรัสเซีย และไม่พบว่าคนใดเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย โดยเฉพาะผู้โดยสารที่นั่งบริเวณจุดที่ระเบิดเป็นเด็กหญิงอายุ สิบห้า ปี และเธอก็เดินทางมากับแม่ของเธอ ทีมสืบสวนมั่นใจว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่ใช่การระเบิดพลีชีพ แต่เป็นการลอบวางระเบิดมากกว่า ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐและอังกฤษยิ่งเสริมความมีน้ำหนักของการก่อการร้ายในครั้งนี้ เมื่อพวกเขาได้รับข้อมูลว่า และวันก่อนเกิดอุบัติเหตุมีข้อมูลหลุดออกมาว่าจะมีการโจมตีครั้งใหญ่เหนือคาบสมุทรไซนาย ซึ่งเป็นการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส ทำให้ทีมสืบสวนจึงต้องทำการค้นข้อมูลเกี่ยวกับการก่อการร้ายของกลุ่ม ไอ เอส ซึ่งก็พบข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง พวกเขาพบว่ากลุ่ม ไอ เอส เคยออกนิตยสารประจำกลุ่มของพวกเขาชื่อว่าดาบิก ซึ่งจะเป็นการรวบรวมข่าวสารและการก่อการร้ายของกลุ่ม ไอ เอส โดยเฉพาะ โดยเนื้อหาส่วนหนึ่งมีการกล่าวถึงระเบิดที่พวกเขาประดิษฐ์ขึ้น โดยทำมาจากกระป๋องน้ำอัดลมเพื่อใช้ในการก่อการร้ายในครั้งนี้ ซึ่งปริมาณระเบิดขนาดนี้ก็มากพอที่จะทำให้เครื่องบินตกได้ ทีมสืบสวนเชื่อว่าระเบิดดังกล่าวคงจะถูกนำไปไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่องบิน แต่มันถูกนำไปไว้ได้อย่างไร ในเมื่อระบบรักษาความปลอดภัยของสนามบินค่อนข้างเข้มงวดขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่ผู้โดยสารก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นของสนามบินเอง ทีมสืบสวนจึงได้ทำการตรวจสอบประวัติของเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างละเอียด และก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย โดยญาติของเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส และตัวเขาเองก็สามารถเข้าออกบริเวณสนามบินได้อย่างอิสระ แม้ว่าในการเดินทางเข้าพื้นที่ในสนามบินจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้จักและติดสินบนกับพนักงานตรวจค้นก่อนนำระเบิดเข้าไปภายในได้ และฉวยโอกาสนำระเบิดที่ประดิษฐ์ขึ้นของกลุ่ม ไอ เอส นำไปวางไว้ในห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่องบิน ก่อนจะมีการระเบิดขึ้นและกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ คน ในตอนนี้ทีมสืบสวนเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว กลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส วางแผนล้างแค้นรัสเซียที่บุกโจมตีซีเรีย จึงวางแผนให้เจ้าหน้าที่สนามบินผู้ซึ่งเป็นญาติกับสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายนำระเบิดเข้าไปวางในห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่องบินด้านหลัง หลังจากที่เครื่องบินบินขึ้นไปที่ระดับความสูง สามหมื่น ฟุต บริเวณเหนือคาบสมุทรไซนาย ระเบิดที่วางไว้ก็เกิดระเบิดขึ้น ความรุนแรงจากการระเบิดทำให้ส่วนท้ายของเครื่องบินหลุดออกจนทำให้เครื่องบินตกลงมากระแทกพื้นและกลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้น หลังจากเกิดอุบัติเหตุทางการของอียิปต์ได้เข้มงวดในด้านของความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการตรวจสอบประวัติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างละเอียดเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดเหตุก่อการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียแก่ผู้โดยสารที่บริสุทธิ์และไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางด้านการเมืองและศาสนา ซึ่งพวกเขาอาจจะโชคร้ายที่อยู่ในเป้าหมายของการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายดังเช่นในกรณีนี้ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ